มาต่อภาค 3 นะครับผม อันนี้ก็คือลงอุปกรณ์เสร็จหมดแล้วนะครับผม ก็จะเหลือสายไฟ นะครับ แล้วก็แกน แล้วก็ชุดนี้นะครับผม อุปกรณ์ที่ลงอยู่ในบอร์ดก็มีตามนี้นะครับ ออกมาใกล้ ตามนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ จะเลื่อนหนีทำไมล่ะมึง นี่นะครับ ลงตามนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ ตามนี้นะครับ ใครสับสนใครลงแล้วถึงขั้นตอนนี้แล้วก็เทียบดูได้นะครับผม ว่าตัวไหน ผิดหรือเปล่านะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวมา ต่อสายไฟดูก่อนนะครับ สายไฟดำแดงอันนี้คือสายไฟเข้านะครับผม จากแบต ก็จะมีเขียนอยู่ที่ลายปริ้นอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ B ลบ B บวกนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เชื่อม เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ เรามาเชื่อมสายลำโพง สายลำโพงจะเป็นแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับ จะมี สีทองแดงกับสีเงินนะครับผม สีทองแดงก็บวกนะครับ สีเงินก็ลบ นี่นะครับในแผ่นปริ้นจะมีบอกอยู่นะครับ SP ลบ นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วน SP บวกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ขั้นตอนนี้แย่ดูดีๆนะครับผมว่าสายมันลงมาทุกเส้นหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่ลงมาทุกเส้นมันอาจจะเส้นที่มันไม่ลงอาจจะช็อตได้นะครับ ก็เช็คดูอีกทีนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ลองต่อไฟเข้าดูก่อนนะครับผม ใครมีมิเตอร์ก็จับมิเตอร์มาวัดได้นะครับ ใครไม่มีก็ ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ สำหรับ ให้ผมแนะนำนะครับผม ควรหาหลอดไฟเลี้ยวนะครับ มาต่ออนุกรมไว้ อนุกรมคือยังไง หลอดไฟเลี้ยวมี2ขั้วใช่ไหมครับ อีกขั้วหนึ่งเข้าเส้นนี้ อีกขั้วหนึ่งเข้าเส้นนี้นะครับ คร่อมไว้ เวลาวงจรมีปัญหาหรือเราต่อผิดพลาดเนี่ย วงจรจะได้ไม่เสียหายนะครับผม คือถ้าเราต่อช็อตปุ๊บไฟมันก็จะสว่าง อันนั้นคือบอกให้เรารู้ว่าวงจรเราทำงานผิดปกตินะครับผม แต่อันนี้ผมใช้หม้อแปลง คือหม้อแปลงผมกระแสมันไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ มันไม่สามารถทำให้วงจรเสียหายได้ นะครับ เดี๋ยวผมต่อเข้าไปปุ๊บ ไฟเขียวติดนะครับ ไฟแดงยังไม่ติดเพราะว่าไฟแดงเป็นฝั่งไฟฝั่งขาออกนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะมาวัด ความถี่นะครับ มิเตอร์ใครไม่มีที่วัดความถี่ก็วัดโวลต์ออกมาก็ได้นะครับผม อันนี้ผมวัดโวลต์ก่อนนะครับ โวลต์ก็เทียบลบไว้นะครับ เทียบลบดูมิเตอร์ครับ เทียบขานี้ครับ ต้องมีโวลต์ออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ขา gate ของเฟสนะครับผม ต้องมีประมาณนี้ทั้งสองขาเลยนะครับ 6.4 นะครับ แล้วมาดูความถี่ นี่นะครับ 32 นะครับ อันนี้คือพร้อมทำงานได้นะครับผม ดึงออกก่อน เอาหลอดไฟมาอนุกรมนี่สำคัญนะครับผม มันจะช่วยป้องกันเวลาเราต่อผิดพลาดหรือวงจรทำงานผิดพลาดนะครับผม อันนี้คือแกนที่เราพันไว้นะครับ เอา ฝั่ง ขาเข้านะครับผมที่เราพัน5รอบนะครับ สังเกตดีๆนะครับ 5 รอบ นะครับผม หันทางนี้นะครับ หันทางฝั่ง 12 โวลต์นะครับผม ฝั่งนี้นะครับ 5 รอบนะครับอย่าสับสนนะครับผมดูดีๆ ฝั่งที่พัน5รอบมันจะห่างนะครับผม ระยะของลวดจะห่างนะครับ ดูดีๆ อันนี้ผมแยกไว้แล้วนะครับ ก็ใส่ได้เลย
มีใครเอาหัวแหลมไปใช้ปะ
อันนี้ก็ใช้ครีมดึงนะครับผม ให้ตึง มันจะดึงได้2สายนะครับ 2สายนี้นะครับ มันจะทำให้แกนเราลงไปแนบกับแผ่น PCB นะครับผม แต่ส่วน2อันนี้ดึงไม่ได้นะครับ เพราะเราต้องโค้งขึ้นมาข้างบน ดึงให้แน่นครับ ดึงเสร็จแล้วก็มาจัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ใช้ครีมปากแหลมนะดึงออกมานะครับ คลี่ออกมา จัดให้มัน ดูดีครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ประมาณนี้ครับ อันนี้คือใช้ได้แล้ว แล้วก็ขยับมันได้นะครับผม ขยับให้มันเลื่อนมาตรงกลางวงกลมนะครับ มันจะได้ไม่ไปเบียดกับซิงค์นะครับ เดี๋ยวลวดจะถลอก เดี๋ยว วงจรจะใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้เสร็จแล้วก็เชื่อมนะครับ ขั้นตอนนี้กดหัวแรงรอไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่า ลวดทองแดงมันนำความร้อนดี แล้วก็ หัวแรงมันไม่ค่อยร้อนมันจะเชื่อมติดยากนะครับผม กดไว้นานๆเลยครับ เชื่อมปั๊บ ปั๊บ
ไม่ต้องปาก
เชื่อมเสร็จก็ตัดนะครับ ไม่ไปไหนวะตามืด
อืม
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ อันนี้เหมือนมันจะชิดเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะช็อต ไอ้นี่ดำมันเป็นสนิมมาเด้ ดำมันเป็นสนิมพอรถมันเลื่อนมันก็เลยดังกึก อันนี้เหน็บไว้อย่างนี้นะครับสายลำโพง เหน็บไว้ตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่ซิงค์จะได้ ง่ายๆนะครับเหน็บไว้อย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เรามาใส่ซิงค์กันอันนี้ที่เราทำไว้นะครับผม ก่อนจะมาใส่ของจริงก็คือตอนเราไม่ลงอุปกรณ์คือเราใส่ไปก่อนให้ขามันงอตามรูนะครับมันจะได้ใส่ง่ายอันนี้คือผมใส่ไปก่อนแล้ว พอเสร็จก็มาใส่อีกทีหนึ่งขามันก็จะลงง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ขี้โม้ ของอ
ขั้นตอนนี้ก็ ใจเย็นนะครับไม่ต้องกดแรง อะไรงัดมันตรงไหนไม่ตรงรู แค่นี้ครับผม เชื่อม ตอนเชื่อมก็กดแผ่นปริ้นมาหน่อยนะครับให้มันหนีบ ให้มันลงมาสุดนะครับ กดแผ่นปริ้น เอาใหม่นะครับ อันนี้ผมกดแล้ว เชื่อมไปก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยกดทีหลัง เชื่อมไปแล้วปุ๊บก็ กดมา เชื่อมเฉพาะฝั่งนี้ก่อนนะครับผม ฝั่งไฟเข้าก่อนนะครับผม ทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่ยังไม่ต้องไปเชื่อมนะครับ เชื่อมฝั่งนี้ก่อน นะครับเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ข้างล่างห้ามมีลวดทองแดงอะไรเลยนะครับ จะทำให้ช็อตได้นะครับ ลงมาเลย อะไรอ่ะอันนี้ ผมเอามาใช้อยู่
เอาเขาไม่ใช้ก็ไม่เก็บ
ตายหาแล้ว นี่นะครับ อันนี้คือ ต่อไฟเข้านะครับผม ก่อนต่อก็ ใช้หลอดมาอนุกรมเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้คือต่อไฟเข้าปุ๊บ ไฟเขียวติด ไฟแดงติดนะครับผม ดู นี่นะครับ ไฟแดงติด จับเฟสดูครับ ไม่ร้อนนะครับ อันนี้คือมีไฟออกมาแล้วครับ เอามิเตอร์วัดดูก็ได้ครับ อันนี้ครับมีไฟออกมาแล้วครับผม 65 ครับ อันนี้คือไฟออกปกตินะครับผม อันนี้คือใช้งานได้แล้วครับ ภาคไฟนะครับ เอาปลั๊กออกก่อน รอจนไฟดับก็ได้นะครับผม รอจนไฟดับนะครับ แล้วค่อยเชื่อมนะครับผม ก็เดี๋ยว มันจะตอนเชื่อมไอ้นั่นมันจะเสียนะครับ ถือนี่ก่อนถือไว้ตรงนี้ อันนี้ไฟดับแล้วครับผม ก็มาเชื่อมฝั่งนี้ดู เชื่อมนะครับ เสร็จแล้วครับ พอถึงขั้นตอนนี้ ก็ลองต่อ ลำโพงดูนะครับผม ต่อลำโพงดูเลยนะครับ นี่คือผมต่อลำโพงนะครับผม เบาวอลลุ่มไว้ก่อนนะครับ ต่อไฟเข้าเหมือนเดิมนะครับผมเอาหลอดไฟอนุกรมเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้คือขั้นตอนนี้คือแค่แตะนะครับซูมมาใกล้ๆแค่แตะนะครับ ถ้าไม่มีเสียงอืดอาร์ตที่ลำโพงนะครับผมมีเสียงแค่ปุ๊กเดียวนะครับ ฟังอีกทีนะครับผม เนี่ยตึกตึกเดียวนะครับผมจะ discharge ก่อน เอาออกก่อน กล้องไปก่อน ดูใหม่นะครับ แตะดูก่อนนะครับผม แตะนะครับ ครับจะมีเสียงที่ลำโพงทีเดียวนะครับผม อันนี้ลองแตะดูนะครับ ตรงสัญญาณเข้านะครับเร่งวอลลุ่มนิดนึงก็จะมีเสียงออกมานะครับ ในกรณีที่ ต่อหลอดไฟแล้วต่อไฟเข้านะครับผมคือเชื่อมเสร็จหมดแล้วต่อไฟเข้าปุ๊บ แล้วเราเอาอนุกรมหลอดไฟไว้พอต่อไฟเข้าปุ๊บ ไฟมันสว่างนะครับ อันนั้นคือวงจรเรามีปัญหานะครับบางทีเราอาจจะเชื่อมช็อตหรือว่า ใส่อะไรผิด แต่ตอนเราต่อไฟเข้าทีแรกนะครับผมไฟมันจะสว่างอยู่แล้วนะครับมันจะกระพริบ สว่างปุ๊บแล้วก็ดับไปนะครับผมเป็นปกตินะครับ ตอนต่อเข้าไปทีแรกเพราะว่า มันจะดึงกระแสไฟไปเก็บประจุในวงจรนะครับผมไฟมันก็จะสว่างอย่าไปตกใจนะครับผม พอแตะค้างไว้ปุ๊บพอไฟมันดับลงแสดงว่าวงจรนั้นใช้งานได้ครับผมแล้วก็จะมาจับดูว่ามีตัวไหนร้อนหรือเปล่านะครับ ไอ้ตรงสองอันนี้ระวังนะครับผมไฟสูงอย่าโดนมันนะครับ ก็จับดูว่ามีตัวไหนร้อนหรือเปล่า แล้วก็ลองเสียงออกปกติไม่บี้อะไรก็ ดึงไฟออกครับต่อพัดลมครับ พัดลมก็จะจ้ำจากตรงนี้เลยนะครับ พัดลมผมจะจ้ำจากขานี้เลยนะครับ ขา ของเฟสตัวนี้นะครับผมฝั่งนี้นะครับที่ปลายหัวแรงจี้อยู่นะครับฝั่งนี้นะครับ เป็นขาไฟลบนะครับผมดูจากใต้ลายปริ้นก็ได้นะครับเป็นลายปริ้นไฟลบนะครับผมจะจ้ำจากขานี้นะครับเข้าสีดำ ของสายพัดลมนะครับผม ส่วนจ้ำตรงนี้ เป็นทางเดินของไฟบวกนะครับผม เป็นไหม นะครับจะมีจ้ำอยู่ ก็เป็นทางเดินของไฟบวกนะครับผมจะจ้ำไฟบวกจากตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ใส่ตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับ ให้ตัวมันมีตะกั่วก่อน นะครับ พัดลมต้องใส่นะครับร้อนนะครับ
ตอนเนี้ยเหรอร้อน
ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วนสองสายนี้ ก็ ใช้ปืนกาวก็ได้ครับ หรือใครไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ใส่ก็ได้ครับ ใช้ปืนกาวทาๆมันหน่อย มันจะได้ไม่โยกไปโยกมานะครับ ทามันหน่อยตากลม นะครับ ถ่ายดูรอบๆ อันนี้ก็คือ เสร็จหมดแล้วครับผม วงจรใช้งานได้ปกติต่อสัญญาณเข้าเสียงดังนะครับ พอถ้าวงจรทำงานปกติเราก็หลอดไฟที่เราอนุกรมไว้ออกได้เลยครับผม ครับหลอดไฟมันมีหน้าที่ไว้แค่กันเวลาวงจรช็อตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหลอดไฟก็สว่างแทนอันหนึ่ง เดี๋ยวมาลองติดพัดลมแล้วก็มาลองเทสอีกทีหนึ่งครับผม นี่จะเสียบเป็นสัญญาณ เพลงเข้าไป นี่ผมจะเสียบเป็นสัญญาณเสียงเข้าไปนะครับผมจากเครื่องเล่นตัวนี้นะครับ ต่อไฟเข้าครับ เร่งเสียงดูครับ ใช้ได้ครับผมอันนี้ ถ้าเราลงอุปกรณ์ถูกเชื่อมอุปกรณ์แน่น นะครับไม่ผิด ประกอบตามนี้ยังไงก็ดังครับผม ส่วนชุดนี้นะครับผมพร้อมใช้คือพร้อมใช้ทั้งหมดเนี่ยคือส่งไปใช้งานได้เลยนะครับ950 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นชุดคิดก็เอาไปประกอบเองก็ตกชุดหนึ่ง800 บาทนะครับผมอุปกรณ์ครบเหมือนกันนะครับ พวกซิงค์อลูมิเนียมเจาะรูให้หมดแล้วนะครับผม ก็เอาไปถึงก็ประกอบลงอุปกรณ์ตามที่ลงคลิปไว้ได้เลยนะครับผมตัวนี้1 channel นะครับผมกำลังขับ150 วัตต์ที่2 โอห์มนะครับ ครับขนาดมีขนาดเล็กนะครับผมตัวนี้ไม่ใหญ่ครับยาวเท่าไฟแช็กนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อช่างมินมาได้นะครับผม ครับสวัสดีครับ